โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั๊มผู้ติดตามของ IG นะครับด้วยเว็บไซต์ของ LikeKM นะ ขั้นตอนแรกครับไปที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ให้ไว้ในคอมเมนต์นะ สำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกให้กดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ติ๊กในช่องเสียบตรงนี้เพื่อสมัครสมาชิกได้เลยนะ หลังจากเราสมัครไปเสร็จแล้วนะครับ ให้ใส่นะ สักครู่นะครับผม หลังจากที่สมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้ใส่ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เข้าใช้งานได้เลยนะ หน้าตาเว็บไซต์ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ไปที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการปั๊มนะ Facebook IG TikTok YouTube นะครับ สามารถเลือกดูได้เลยทั้งหมดนี้นะ ผมจะเป็นตัวนี้ครับหมวดหมู่บริการดีที่สุดนะ แล้วก็เป็น ติดตามนะครับตัวแรกเลยนะ คำอธิบายเพื่อนๆอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ วิธีการเอาลิงก์ให้ไปที่หน้า IG ตัวเองได้เลยครับ ที่ต้องการปั๊มผู้ติดตามนะคัดลอกลิงก์ด้านบนมาได้เลยนะครับ อย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะครับของโปรไฟล์นะ คัดลอกลิงก์มาใส่ในส่วนของลิงก์ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลือกปริมาณที่เราต้องการปั๊มนะครับ ผมจะ test สัก50ผู้ติดตามแล้วกันนะ นี่นะ 3.20 บาทเท่านั้นครับ ถือว่าถูกมากเลยนะ 3 บาทเองนะ กดสั่งซื้อเลย ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับรหัส 2219 นี่นะ ไปที่ประวัติการสั่งซื้อเพื่อเช็คสถานะได้เลยนะครับ 2219 สถานะรอดำเนินการอยู่นะครับ ตรงนี้ สำหรับใครที่ยังไม่มีเครดิตหรือยังไม่เคยเติมเงินนะครับ ผมสอนวิธีการเติมเงินเลยนะ คลิกไปที่เติมเงินได้เลยนะครับ แล้วก็ เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับสักครู่นะ เน็ตช้านี่นะ เลือกช่องทางที่ต้องการเติมเงินนะครับ สแกน QR Code True Money Wallet แล้วก็ต่อกระเป๋านะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ติดต่อไอปีสามารถติดต่อไอปีได้24 ชั่วโมงนะ สามารถแจ้งยอดไม่ขึ้นเติมเงินไม่เข้าสามารถแจ้งบินได้ตลอดนะ ถ้าเราใครที่ยอดไม่ขึ้นจะแจ้งบินให้กรอกเลข รหัสตรงสั่งซื้อไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะ เพื่อให้แอดมินเช็คนะ เดี๋ยวผมขอรีเราผู้ติดตามขึ้นไป เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ผู้ติดตามขึ้นเลยนะ โอเคครับนี่ครับผ่านมาสักประมาณ 2-3 นาทีแล้วนะครับผู้ติดตามที่เราปั๊มไปเมื่อสักครู่ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ50 คนนะ เมื่อกี้เรามีประมาณ 370 คนนะครับ ขึ้นมาเป็น 420 คนแล้วนะใครที่สนใจปั๊มผู้ติดตาม ของ IG นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LikeKM ไว้ในคอมเมนต์ให้นะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ